ถึงจะเปิดตัวมาด้วยมาดแห่งวายร้ายที่ดูร้ายกาจตั้งแต่ตัวอย่างแรกและเป็นศัตรูสำคัญที่ Eivor จะต้องเผชิญหน้าแต่พระเจ้าอัลเฟรดแห่งเวสเซ็กก็ทรงได้ฐานแฟนคลับจากเกมเมอร์หลายคนไปแล้วมากมายบางคนถึงกับบอกว่าอยากเล่นเป็นชาวเวสเซ็กมากกว่าชาวไวกิ้งเสียอีกทำไมถึงเป็นแบบนั้นใน Ubitopia ตอนนี้เราจะพาคุณเดินเข้าราชสำนักและสนามรบพร้อมกับพระเจ้าอัลเฟรดมหาราชผู้ปราบไวกิ้งไปรับชมกันได้เลยครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของพระเจ้าอัลเฟรดเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าดินแดนอังกฤษในสมัยศตวรรษที่ 9 ยังแยกเป็นอาณาจักรต่างๆของชาวแองโกลแซกซอนแบ่งหลักๆได้เป็น 4 อาณาจักรคือนอร์ทัมเบรีย เมอร์เซีย อีสแองเกลีย และเวสเซ็กซ์โดยเวสเซ็กซ์นั้นมีความหมายว่าอาณาจักรของชาวแซกซอนทางตะวันตกซึ่งเมื่อมีการรวมเป็นราชอาณาจักรบริเตนใหญ่แล้วตำแหน่งของเวสเซ็กซ์จะอยู่ค่อนไปทางตอนใต้มากกว่าในอาณาจักรนี้เองที่โชคชะตาได้กำหนดให้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อัลเฟรดได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยแต่แรกนั้นอัลเฟรดดูแทบจะไม่มีสิทธิ์ในการขึ้นครองบัลลังก์ด้วยซ้ำเพราะตัวพระองค์เองมีพี่ชายที่จะได้ครองสิทธิ์ในบัลลังก์อยู่แล้วถึง4พระองค์อีกทั้งด้วยบุคลิกส่วนตัวของพระองค์ที่ดูฝักใฝ่ในการศึกษาหาความรู้และเป็นนักวิชาการมากกว่าเพราะฉายแววมาตั้งแต่เยาว์วัยว่าพระองค์ทรงโปรดปรานการอ่านบทกวีอังกฤษรวมถึงชอบพกหนังสือเล่มเล็กๆติดตัวอยู่เสมอพูดได้ว่าไม่มีแววของความเป็นกษัตริย์ยอดนักรบหรือยอดนักปกครองอย่างที่ใครคาดหวังกันแต่ชะตากรรมก็เป็นสิ่งที่นำพาสถานการณ์ที่จะสร้างวีรบุรุษเสมอในช่วงเวลานั้นชาวไวกิ้งก็ยกพลบุกปล้นและทำลายเมืองหลายแห่งของชายฝั่งดินแดนอังกฤษอยู่เนืองๆและแสนยานุภาพของไวกิ้งในการสู้รบก็ทำให้แนวป้องกันหลายแห่งต้องแตกพ่ายเจ้านครบางแห่งถึงกับต้องยกทรัพย์สินหรือดินแดนให้ไวกิ้งบางเผ่าเพื่อที่จะทำสัญญาไม่ให้รุกรานต่อไปซึ่งเราได้จัดเต็มเรื่องราวความร้ายกาจในการรบพุ่งของไวกิ้งไปแล้วใน Ubitopia 2 ตอนสำหรับคนที่สนใจสามารถรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับโอเคจบการคั่นโฆษณาต่อมาในปีคริสตศักราช 865 นั่นเองที่กองทัพขนาดมหึมาของชาวไวกิ้งอันเป็นการรวมตัวของเหล่านักรบไวกิ้งสแกนดิเนเวียหลากหลายเผ่านำโดยบุตรชายทั้ง 4 คนของแร็กนาโลดบรูคซึ่งคราวนี้พวกเขาไม่ได้หวังแค่การมาต่อเล็กต่อน้อยทรัพยากรของอังกฤษอีกต่อไปแต่พวกเขากะจะยกทัพเข้ายึดครอง4อาณาจักรบนอังกฤษทั้งหมดมีการบันทึกกองทัพอันยิ่งใหญ่ของไวกิ้งนี้ไว้ว่าเป็นกองทัพคนเถื่อนอันเกรียงไกรที่ว่าเป็นคนเถื่อนก็เพราะชาวไวกิ้งไม่ได้นับถือศาสนาแบบเดียวกับชาวแองโกลแซกซอนหรือพูดง่ายๆถูกมองเป็นพวกนอกรีตนั่นแหละครับการเดินทัพออกรุกรานของไวกิ้งเริ่มตั้งแต่บุกขึ้นเหนือแล้วตียอร์กจนสำเร็จแล้ววนกลับลงมาตีนอตติงแฮมรวมถึงพื้นที่อื่นๆจนกระทั่งในสายตาพวกเขาก็จับจ้องไปยังอาณาจักรเวสเซ็กซ์และเคลื่อนพลไปที่นั่นในปี 868 ซึ่งในขณะนั้นเจ้าชายอัลเฟรดจำเป็นต้องออกรบเคียงข้างพระเชษฐาคือพระเจ้าเอเทเรตในศึกหลายครั้งโดยทั้งสองฝ่ายผลัดกันแพ้และชนะจนกระทั่งพระเจ้าเอเทเรตสิ้นพระชนม์ในปี 871 ทำให้เจ้าชายอัลเฟรดต้องสวมมงกุฎในฐานะกษัตริย์แห่งเวสเซ็กซ์อย่างเลี่ยงไม่ได้ ถึงจะทรงเสียพระทัยจากการจากไปของพระเชษฐา แต่การรุกรานของไวกิ้งยังคงดำเนินต่อไป กระทั่งพระองค์พ่ายศึกที่เมืองวิลตัน ซึ่งเป็นการดับความหวังที่จะเอาชนะเหล่าไวกิ้งด้วยกองกำลัง พระเจ้าอัลเฟรดจึงต้องยอมทำสัญญาสงบศึกกับไวกิ้ง โดยมีการสันนิษฐานว่าพระองค์ทรงจ่ายสินสงครามให้ชาวไวกิ้งถอนทัพออกจากดินแดนไป ในช่วงทศวรรษที่ 870 อาณาจักรทั้ง 3 ได้ตกอยู่ในเงื้อมมือของไวกิ้งหมดแล้ว เหลือเพียงอาณาจักรเวสเซ็กซ์แห่งเดียวที่ยังยืนหยัดต่อต้าน แต่ในปี 878 ทัพไวกิ้งที่นำโดยกัตทรัมได้บุกเข้าฐานที่มั่นชิปเพนแฮม ซึ่งในขณะนั้นพระเจ้าอัลเฟรดกำลังจัดงานเลี้ยงฉลองเทศกาลคริสต์มาส การจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัวนี้ทำให้พระองค์และข้าราชบริพารส่วนหนึ่งต้องหนีเอาชีวิตรอดไปหมู่บ้านเอเทนีบริเวณบึงซัมเมอร์เซตในช่วงที่พระองค์ทรงหนีภัยนี่แหละครับ ที่มีตำนานเล่าขานกันว่า พระองค์ทรงได้รับความช่วยเหลือจากหญิงสาวชาวบ้านผู้หนึ่ง ซึ่งไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของพระองค์ และใช้พระองค์เฝ้าเค้กด้วยจิตใจที่คิดหมกมุ่นแต่กับศึกของไวกิ้งทำให้เค้กไหม้และถูกหญิงชาวบ้านต่อว่าเอา แต่ไม่ว่าตำนานนี้จะเป็นจริงหรือไม่ พระองค์ก็ทรงไม่ย่อท้อแม้จะร่อยหรอทั้งกองกำลังและที่พักพิง พระองค์ก็หมายมาดที่จะเอาชนะและทวงคืนบัลลังก์อันชอบธรรมของพระองค์ และวีรกรรมที่เราจะเล่าใน Ubitopia ครั้งหน้าจะทำให้รู้เลยว่าทำไมพระเจ้าอัลเฟรดถึงได้สมญาว่าเป็นมหาราชแห่งแผ่นดินอังกฤษเพียงพระองค์เดียวสำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำวิดีโอเล่าเกี่ยวกับเรื่องจริงอะไร ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกม Ubisoft สามารถเสนอเรื่องราวของคุณมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเสียงตอบรับมีมากพอ เราสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอน แล้วอย่าลืมติดตาม Channel Ubisoft Thailand บน YouTube Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ